ครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับพบกันวันหยุดพักผ่อนวันนี้วันเสาร์นะครับ ก็เอาพระสมเด็จนะเหมือนเดิมนะครับสมเด็จ คนเล่นพระก็ วัดระฆังนี่แหละครับเป็นที่หมายปรองนะครับหมายปรอง จะเก๊จะแท้ก็ไม่รู้ว่าดูเก่าดูสวยชอบก็เก็บก็เช่ากันไปนะครับ องค์นี้ผม ได้เอามาให้ชมนี่ก็ เป็นพระที่มีเอกลักษณ์มีเสน่ห์ในตัวเองนะครับมีเสน่ห์ในตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลังก็ มีความสวยงามนะครับเนื้อนั่น จะแห้งมากนะครับจะแห้งมาก ด้านหลังเนี่ยเป็นจุดไคลแม็กซ์คือ หลังแบบนี้นะครับแห้งๆเจอแบบนี้นะครับไม่ส่องหน้าก็อยากจะเช่านะสำหรับผมนะสำหรับท่านอื่นก็ ไม่รู้จะเป็นแบบไหนนะแต่สำหรับผมถ้าเห็นด้านหลังเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ ดูมีมวลสารดูความแห้งมีความเหี่ยวความย่นเนี่ยผมตัดสินใจเช่าไป 50% แล้วนะโดยไม่ดูหน้านะครับถ้าเป็นพระแบบนี้นะฮะ ทั้งทีนี้เรามาจับมาดูข้างดูอะไรเงี้ยเนื้อหามวลสาร ครบชัดเจนนะครับจะแห้งมากนะครับทีนี้เรามาดูพิมพ์ทรงกัน องค์นี้ไล่ตั้งแต่ซุ้มเลยนะครับเห็นไหมครับซุ้ม หด เป็นท่อนท่อนท่อนเป็นข้อๆเลยนะครับเหี่ยวแห้ง นะครับแตกเป็นข้อข้อเป็นข้อข้อเลยนะครับพระพักนะครับพระพักนี่แบบนี้เคยได้ยินไหมครับในตำราที่เขาบอกว่า พระพักพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยจะมี หน้าตั๊กแตนผลมะตูมนะครับข้าวหลามตัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้คือหน้าตั๊กแตนนะน่าจะยาวๆนะครับยาวๆผมเคย บอกไปในคลิป ก่อนๆเนี่ยคือพระพักด้านมุมด้านเนี้ยจะยกสูงแล้วก็จะสโลปลาดเอียง มาทางด้านซ้ายมือเรานะครับ มันจะเป็นเอกลักษณ์เดี๋ยวผมเอาอีกองค์หนึ่งให้ดูนะจะเห็นชัดเจนเลยองค์นี้นะครับผมเอามาให้ชมก่อน เห็นไหมครับ องค์นี้จะเห็นไหมครับว่าพระท่าน ส่วนนี้จะสูงแล้วก็จะลาดเอียงลงมาทางด้านซ้ายนะครับคือจะเจอน้อยนะอย่างเนี้ยแบบเนี้ยนะครับ เนี่ยครับ นี่คือจะเจอน้อยนะครับแต่ส่วนมากจะเป็นแบบนี้นะครับจะสูงจะต่ำมากน้อยไงแต่ก็ต้องมีสูงมีต่ำนะครับ นอกจากว่าจะเป็นผลมะตูมจริงๆนะครับ ทีนี้เอามาดูส่วนอื่นของพิมพ์นะครับ ทั้งวงแขนนะครับวงแขนฝั่งนี้จะกว้างนะครับฝั่งนี้จะยกสูงต่ำตามตำราอะไรเขาว่าไปนะครับ มีชายจีวรเชื่อมมานะครับ องค์นี้ สันหน้าแข้งนะเห็นพระบาทเห็นไหมลางๆเลยนะครับมีความคมชัด ครับมีความคมชัดในระดับหนึ่งเลยสำหรับพระอายุ100 กว่าปีนะครับฐานชั้นแรกคม หนานะครับเห็นไหมครับ ความจริงถ้าติดชัดๆมักจะมีเส้นลางๆอย่างเงี้ยนะ ครับนี่ มีฐานสิงนะครับฐานสิงคมลึก ครับเป็นสันเป็นแท่งเลยนะครับ นี่ส่วนฐานท่านสุดท้ายร่องลึกหนาตันนะครับ มีความสวยงาม ส่วน ผิวพระนะครับองค์นี้ไม่ต้องบอกนะครับว่าแห้งขนาดไหนนะครับ มีคราบแป้งบางๆปกคลุมอยู่ ทั่วไปแล้วก็มีพวกคราบแป้งหนาๆติดเป็นที่ๆก็มีนะครับก่อนหน้านี้จะหนามากนะครับผมได้ ใช้น้ำอุ่นนะครับ เอาสำลีชุบน้ำอุ่นปัดๆเช็ดๆไป นะครับ ฐานลักษณะฐานก็เฉียงๆลงมาแล้วก็ตัดตรงๆลงมานะครับนี่คือตำรา นะครับทีนี้เรามาดูด้านหลังกัน ดูด้านหลังเห็นไหมครับมีความเหี่ยวย่น มีความแห้งนะครับ ความแห้ง ชัดเจนเลยนะครับ ลอง ขยายเนื้อชัดๆกันดูนะครับทีนี้ ขยายด้วยกล้องมือถือก่อนนะครับไล่ให้ดูเป็นสัดส่วนนะครับ มวลสารมีไหมมีนะครับเดี๋ยวจะเจาะเป็นจุดๆให้ดูนะที่เห็นก็คือนี่เม็ดแดงเห็นละนะครับเม็ดแดง จุดๆเล็กๆเม็ดแดงนะครับ นี่ หินเทาๆนะครับหินเทาๆมีให้เห็นนะครับนี่ เม็ดแดงเม็ดดำมีให้เห็นนะครับ นี่หินเทานะครับหินเทา หินเทาบริเวณนี้เห็นไหมครับ หินเทาเม็ดแดงนะครับเม็ดแดง เม็ดดำๆก็มีนะครับ จะลองขยายให้ท่านชมดูนะครับว่า จิ๊ดจ๊าดขนาดไหนนะครับ พระองค์นี้ถ้าลองได้ใช้โดนเหงื่อโดนอะไรโดนความชื้นในร่างกายเราเนี่ยจะออกนุ่มนะครับเพราะตอนนี้พระท่าน ยังไม่ได้ใช้นะฮะท่านจะออกแห้งๆนะครับแต่มีความนุ่มในตัวนะเม็ดดำๆตามขอบซุ้มนะครับ เม็ดดำๆคราบแป้งรองพิมพ์ก็ตามซอกนะครับตามซอกเห็นไหมครับ ตามซอกแขนซอกอะไรนี่ผมเช็ดออกบ้างนะที่หนาๆ ถ้าเป็นฝ้าบางๆก็ยังติดตามองค์พระนะครับ นี่ฐานด้านล่างนะครับฐานด้านล่างจะมีความสวยงามมาก ฐานแล้วบางทีเราดูนี่เหมือนจะมีร่องตรงกลางด้วยซ้ำไปนะขอบฐานสันเป็นสันนูนขึ้นมาคมเลยนะครับ ฐานสิงก็คมชัดเจน มีการหดมีการย่นในตัวนะครับ มีหดมีย่นในตัว สมเด็จพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับตรงนี้นะครับ นี่นะครับขอบ มีมวลสารให้เห็นนะครับ ตรงนี้ก็หินขาวนะครับ หินขาว นะครับ หินขาวถัดมาก็เป็นหินเทานะครับ หินขาวหินเทา นะครับ เม็ดแดงก็มีเล็กๆนะมีไม่เยอะนะครับ ถ้ามีเยอะน่ากลัวนะครับ มีประปรายให้เห็นบ้างนะครับ การเหี่ยวย่นของเนื้อพระนะครับ ให้ส่องกันชัดๆเลยนะครับ เหมือนเราส่องกันเองเลยนะครับ จะเก๊จะแท้ก็อยู่ที่ท่านจะคิดนะครับ ผม ไม่ได้ ชักจูงว่าจะต้องแท้ตลอดนะครับ จะมีมุมมองต่างกันไปก็ไม่เป็นไร เล่นพระก็แบบนี้แหละครับ สีสันนะครับ องค์หนึ่งบางคนว่าแท้ องค์หนึ่งบางคนว่าเก๊นะครับ เถียงกันไปเถียงกันมา สรุปแล้วชอบแบบไหนก็เล่นแบบนั้นนะครับ ไม่ชอบอย่าไปเล่นนะครับ ถ้าไม่ชอบ100ก็ไม่อยากได้นะครับ องค์นี้เห็นไหมครับ มีกระเทาะนะครับ เห็นเนื้อในขาวๆเป็นชั้นนะครับ ถ้าเราชอบเนี่ย กี่บาทเราก็อยากได้ ถ้าเราพอมีกำลังเราก็จะเช่านะครับ ถ้าไม่มีกำลังเกินกำลังก็ได้แต่เสียดายจังอยากได้จังอะไรอย่างประมาณนี้นะครับ <laughs> เล่นพระก็แบบนี้แหละครับ ไม่มีอะไรตายตัว ส่วน องค์นี้นะครับมีรอยกระเทาะด้านล่างนะครับ พอมีรอยกระเทาะด้านล่างนี่เรายิ่งอุ่นใจเข้าไปนะเห็นเนื้อในนะครับ เห็นเนื้อในคือแบบ แข็งแกร่งเหมือนเนื้อด้านนอกเลยนะครับ พระเก๊สมัยนี้นะครับทำโอ้โหทำเนียนทำเหมือนมากทั้งพิมพ์ทั้งทรงอะไรนะครับ พอเอาสำลีชุบน้ำมาปัดๆนะโอ้โหกลิ่นปูนปัตเตอร์ออกเลยนะครับ แล้วก็สีหลุดออกมาตาม สำลีเลยนะครับโอ้โหสะกิดนิดเดียวเปื่อยยุ่ยเลยนะครับพระ ถ้าพระใหม่ๆนี่ โดนแค่สำลีชุบน้ำอุ่นนี่ก็ไปแล้วนะครับ ไม่ต้องถึงกับเอาลงแช่น้ำหรอกถ้าลงแช่น้ำยิ่งเปื่อยนะครับ พระแท้ๆนี่พระ ถึงจะเก่าเก๊เก่ายังไงก็ ส่วนมากก็ไม่ค่อยกลัวน้ำนะครับแช่ไปเถอะครับ นี่เห็นไหมครับมวลสารนะครับ แต่ผมไม่แนะนำให้เอา ไอ้พวกน้ำยากัดพระมากัดนะครับคือต้องบอกไว้ก่อนว่า คนสมัยโบราณหลวงพุทธจารย์โตสมเด็จพุทธจารย์โตท่านนะครับสร้างพระมาไม่ได้ไว้ให้พวกท่านมาทดลองทดสอบ ที่จะเอา พวกน้ำยาเป็นกรดหรือว่าน้ำ มะนาวหรือเอาอะไรมาล้างพระขมิ้นอะไรต่างๆนะครับคือพิสูจน์ได้ด้วยตาเราก็พอแล้วครับคือปูนยังไงก็เป็นปูนวันยังค่ำนะครับถึงเราจะเอาน้ำยายิ่งเป็นพวกสารเคมีประเภทกรดเนี่ย ไม่ถูกกับปูนนะครับไม่ถูกกับปูน มันก็กัดนะครับความเก่าความธรรมชาติเดิมๆก็หายไปหมดนะครับ คือเราพิจารณา แล้ว เก่าก็คือเก่าด้วยตาเราเนี่ยแหละครับไม่แนะนำมาไปล้างแต่ ถ้าใครได้มาถูกๆก็อยากจะทำก็ไม่ได้ว่ากันนะครับแต่ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบเอาน้ำยาอะไรมากัดพระ ครับถ้ากัดปุ๊บ จากพระที่คิดว่าเป็นพระ จากพระดีๆถ้าเราไปกัดปุ๊บความเก่าหายเลยนะ แล้วเผอิญเป็นพระแท้ขึ้นมานะเสียพระเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเราไปทดสอบแล้วเป็นพระเก๊เราก็ ไม่เสียดายนะครับแต่ถ้าบังเอิญพระสภาพดีๆสวยๆมีความเก่าเนียนๆตาเนี่ย เอาไปโดนน้ำกรดน้ำยาอะไรต่างๆเนี่ย นะครับ เสียพระเลยนะครับเสียอะไรกู้ยังไงก็ไม่คืนนะครับกู้ความเก่านะครับเพราะความเก่านี้จะอยู่แค่ผิวนอกนะครับ พระทุกอย่างนะแม้แต่เป็นพระพวกโลหะต่างๆความเก่า ท่านทำปฏิกิริยากับอากาศนะครับ กับสภาพการเวลาต่างๆนะท่านถึงเก่านะครับแต่พอเราไปล้างนะครับล้างก็เป็นโลหะใหม่ขึ้นมานะครับเพราะว่าความเก่าของโลหะหรือว่าความเก่าของพระต่างๆเนี่ยด้านในเขาไม่ได้เก่าตามนะครับเขาก็จะมีสภาพ เป็นสารตั้งต้นตั้งแต่แรกนั่นแหละครับ อันนี้ผมก็พูดจาเลอะๆไปเนาะ เนี่ยครับ ให้ส่องดูเนื้อนะครับ ผมพูดไปผมก็ให้ท่านส่องเนื้อไป ก็น่าจะเห็นอะไรหลายๆอย่างนะครับตรงนี้ เป็นขอบตัดเรียบนะครับ ตัดเรียบเห็นไหมครับมีรอยเฉียงๆนิดๆเห็นไหมครับ รอยสับต่อ มีการยุบนะฮะ มีการยุบมีการปรินะ ยุบ ปรินะครับ บินบ้างเล็กๆน้อยๆน่าเสียดายตรงที่ว่า เจ้าของที่เขาเก็บไว้เขาไม่เห็นคุณค่าเนาะถ้าเขาเห็นคุณค่าเขาคงจะหากรอบหาอะไรใส่ไว้ดีๆไม่น่าจะแบบมากองหรือว่าโดนนู่นโดนนี่กระเทาะบินเสียดายเลยนะครับพระ จากสภาพดีๆองค์นี้น่าจะบินเดิมนะครับเพราะว่าเก่ามาพร้อมๆกับเนื้อนอกนะครับ ก็สภาพสวยๆแบบนี้ก็ น่าใช้บูชานะครับ สำหรับคนชอบพระสมเด็จก็ แต่องค์นี้ก็ยังดีนะครับเป็นพระไม่ได้หักได้ซ่อมอะไรนะครับ พระหักพระซ่อมส่วนมากจะอยู่ที่เซียนนะครับ <laughs> จริงๆนะครับเห็นองค์ไหนก็หักก็ซ่อมกันยังไม่รู้ไปชอบพระหักพระซ่อมพระดีๆไม่หามานะครับ ส่วนเราก็หาพระดีๆแบบนี้ก็ถือว่าดีแล้วนะครับ หยอกล้อเล่นกันนะครับไม่มีเจตนาไปพาดพิงอะไรใครนะครับก็ พูดตามที่เราเห็นนี่แหละครับส่วนมากก็เห็นแต่ มีแต่พระหักพระซ่อมพระแตก นะครับ พระสวยๆแท้ๆก็กลายเป็นพระไม่แท้นะครับพระหักหักบินบินสึกๆเป็นพระแท้ไปแล้วนะครับสมัยนี้ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับ การดูคลิปของผมในครั้งนี้ นะครับ ข้อมูลบางอย่างที่เป็นประโยชน์ก็ รับไปได้นะครับอันไหนที่มันไร้สาระไม่เป็นประโยชน์กับท่านก็ปล่อยผ่านปล่อยวางไว้ตรงนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับความเจริญคิดหวังสิ่งใดสมมาตรปรารถนา ใกล้จะสิ้นเดือนแล้วก็ ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆในเดือนถัดๆไป นะครับ ก็สวัสดีไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ